อูโก้ เอกิติเก้ กับผลงาน 2 ประตูของเขาที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือไบรตัน 2-0 ผมคงไม่บอกว่ามันเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบ เพราะผมรู้ว่าผมสามารถทำประตูได้มากกว่านี้ในเกมนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการชนะต่อหน้าแฟนบอลของเรา มันเป็นวันที่ดีในการทำงาน เราเล่นได้ดีมากในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดกับลีดส์ยูไนเต็ดนั้นยากมาก เรากลับมาลิเวอร์พูลด้วยผลเสมอ ดังนั้นเกมนี้จึงสำคัญมากที่จะต้องชนะและอาจจะเริ่มต้นใหม่ ผมมีความสุขในเกมนี้จริงๆ ผมกำลังสนุกกับชีวิตที่นี่มาก ผมมีเพื่อนร่วมทีมที่ดี ทีมงานที่ดี แฟนบอลที่ยอดเยี่ยม พวกเขาให้ความรักกับผมมากมาย ดังนั้นผมจึงพยายามตอบแทนพวกเขา วิธีที่ดีที่สุดคือการทำประตู มีส่วนร่วมและพาทีมชนะ ผมแค่มาอยู่ที่นี่และทำหน้าที่ของผม ไม่ว่าผมจะเล่นกับฟลอเรียน เวียตส์หรืออเล็กซานเดอร์ อิซัค ผมก็ทำดีที่สุดเพื่อเสริมพวกเขาด้วย เกี่ยวกับประตูแรกของเขา บอลมันมาเร็วมาก ผมพยายามเตรียมพร้อม คุณไม่คาดหวังว่าจะทำประตูได้ในนาทีแรก และผมพยายามเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ผมกำลังมองหาแฮตทริก แต่คงเป็นโอกาสอื่น มันดีแล้ว 2 ประตู เราพยายามที่จะร่วมมือกันและทำงานร่วมกัน เกมนี้ไม่ง่าย เราต้องเล่นอย่างรัดกุมและร่วมมือกันในเกมรับ ผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะแล้ว เราทำได้ดีในสัปดาห์นี้ และเราจะเดินหน้าต่อไป เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โมซาลาห์เป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมมาก ผมมองเขาเป็นแบบอย่างเสมอ คุณจะเห็นได้ว่าเขามีส่วนร่วมกับประตูและแอสซิสต์มากแค่ไหน เขาเป็นตำนานที่นี่ การได้ลงเล่นในสนามร่วมกับเขานั้นเป็นพรอย่างหนึ่งเลยทีเดียว นั่นคือนักเตะแบบที่ทำให้เราอยากดูฟุตบอล อยากดูเขาเล่นเสมอ